ข้อ 20 เขาให้เส้นตรง L เนี่ยอยู่ห่างจากจุด 2 จุดเนี้ยเท่ากัน แล้วเขาให้หาระยะห่างระหว่างเส้นตรง L กับจุด 20 ถ้าเราเอาทั้งหมดเนี่ยไปวาดบนระบบพิกัดฉากเนี่ย จุด -1 -1 กับจุด 75 เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ แล้วถ้าให้เส้นตรงที่ผ่าน 2 จุดเนี้ยเป็นเส้นตรง K แสดงว่าเส้นตรง L เนี่ย จะผ่านจุดกึ่งกลางระหว่างจุด 2 จุดนี้ และตั้งฉากกับเส้นตรง K ซึ่งจุดตรงเนี้ยเราให้เป็นจุด xy แล้วระยะจากจุด ตรงเนี้ยถึง xy เนี่ยเท่ากับจุดตรงเนี้ยถึง xy จากสูตรระยะห่างระหว่างจุด 2 จุดเนี่ยก็คือสูตรนี้ แล้วก็แทนค่าเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ตามนี้ แล้วจากนั้นยกกำลังสองทั้งสองข้าง แล้วก็ยกกำลังสองสมบูรณ์ภายในเนี่ยเราก็จะได้มาตามนี้ แล้วก็กำจัดตัวแปรที่มันเท่ากัน แล้วก็จัดรูปใหม่เนี่ยจะได้ตามนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เอา 4 เนี่ยหารตลอด แล้วก็จะได้ตามนี้ ซึ่งตรงนี้คือสมการของเส้นตรง L แล้วเขาถาม ระยะห่างระหว่างจุด 20 กับเส้นตรงเนี้ย เท่ากับกี่หน่วย มีสูตรอยู่ก็คือ สูตรระยะห่างจากจุด xy ถึงเส้นตรงเนี่ยก็คือสูตรตามนี้ แล้วก็แทนค่าเข้าไป แล้วก็คิดเลขเนี่ย ข้างบนเนี่ยจะคิดได้ค่าสมบูรณ์ของ-10 ข้างล่างคิดได้ 5 คิดเลขออกมาแล้วจะได้ 2 เพราะฉะนั้นข้อ 20 จึงตอบตัวเลือกที่ 1 ขอขอบคุณข้อสอบและในวิธีการทำจากเว็บไซต์ ratcenter.com ด้วยนะครับ